โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่อยู่ในเมกาวัยรุ่นดูไบกันด้วยเอออะ <laughs> นะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับพี่บิ๊กคนหล่ออีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมนะใครที่ตามมาจาก TikTok อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมมาโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับโอ้โหเหมือนเหมือนเพิ่งมา <laughs> นะครับผมก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาอัปเดตในส่วนตู้โกใหม่นะครับตอนนี้ GM ตอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ส่งดาวไปถาม GM ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่รอคำตอบอยู่มาดูคลิปพี่ได้เลยแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนตู้โกนะครับที่กำลังจะหมดเวลานั่นเองนะครับหลายคนก็บอกว่าบั๊กหลายคนก็บอกเฮ้ยทำไมมันเหลือสาม สามวันเหลือสองวันนะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็จะมีกิจกรรมตัวนี้เดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูนะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยร้านค้าโมโคสุดพิเศษนะครับนี่นะครับอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยก็จะมีชุดเก่ากลับมานะครับเป็นชุดนี้นี่นะครับผมอ่าแล้วก็มีชุดนี้ อ่าเป็นไงแล้วก็นี่ปัดเป๋ปัดเป๋ นะครับแล้วก็จะมีชุดนี้เลยนะครับนี่เป็นไงสวยปะ นะครับแล้วก็จะมีเซตของอ่าตัวละครหงอคงนะครับนี่นะครับผมอย่างไทยอลังการงานสร้างนะครับผมอ่ะแล้วก็มีชุดนี้นะครับผมประมาณนี้เลยคร่าวๆแล้วก็อันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรางวัลพิเศษนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้เลยสำหรับรางวัลพิเศษนะครับนี่โอเคนะครับก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อมีตั๋วมีเศษเผือกคิดตันนะครับแล้วก็จะมีตั๋วสองอันข้างล่างแล้วก็จะมีกระเป๋านั่นเองนะครับผมอ่ะพอเราเลือกเสร็จเรากดนะครับยืนยันได้เลยอ่ะพี่ขอเลือกตั๋วดีกว่าแล้วก็รางวัลใหญ่ขอเป็นเซตนี้ละกันนะครับนี่นะครับพอเลือกเสร็จเรียบร้อยกดยืนยันครับผมแล้วก็กดยืนยันอีกรอบเรียบร้อยทีนี้มันจะเข้ามาในส่วนร้านค้าโมโคแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงนะครับเราก็สุ่มได้เลยนะครับผมครั้งแรกเก้าเพชรนะครับใครหมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยจัดๆนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม Free Fire X กับ บี ที เอส นะครับก็จะอยู่ในส่วนกล่องตัวนี้เลยนะครับผมอ่าลุ้นกล่องแล้วก็เอาโทเค็นเนี่ยมาแลกนะเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับนี่มาแลกในส่วนท่าทางในส่วนชุดนะครับอ่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมใครที่ไม่ทันกิจกรรม บี ที เอส ก็สามารถมาสุ่มนะครับรับได้เลยในส่วนนี้นะครับในส่วนกล่องร้านค้านั่นเองนะครับกิจกรรมต่อไปก็จะมี บี ที เอส อีกอันหนึ่งนะครับ บี ที เอส ตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนร้านค้าเนาะคอลเลกชันนั่นเองน่าจะเปิดขายในส่วนกล่องสุ่มนะครับในส่วนนี้พี่มีแล้วนะครับพี่มีเป็นที่เรียบร้อยใครที่ยังไม่มีก็มาจับจองกันได้นะครับมาจับจองกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับทีนี้มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับตู้โกโรยัลใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะ ก็คือตู้โกเก่าเนี่ยก็คือมันจะหมดเวลาอีกสามสิบ สามสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็อีกวันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับอีกวันกว่าๆเท่านั้นทำไมมันถึงหมดไวนะครับก่อนหน้านี้มันมีเดือนสองเดือนเลยใช่ไหมอ่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นดราม่ากันครับผมสำหรับชุดนี้มันเป็นชุดเก่านะครับที่แจก ในส่วนกิจกรรมปลุกพลังโมโคนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับก็คือนำโทเค็นมาแลกชุดฟรีๆเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับอ่าชุดวัยรุ่นสุลต่านเนี่ยนะครับเขาแจกฟรีมานานแล้วทีนี้ก็คือดราม่ากันก็คือดราม่าแบบว่าเอาชุดเก่ากลับมาทำไมเอาชุดเก่ากลับมาใส่ตู้โกทำไมเพราะว่าอ่า น่าจะเอาชุดใหม่หรือว่าชุดย้อมแมวก็ได้นะที่เอากลับมาในส่วนตู้โกใหม่นะครับก็เลยดราม่ากันประมาณนี้นะทีนี้เหมือน GM เขารับทราบข้อมูลที่ดราม่านะครับก็เลยแบบอัปเดตมาในเพจนะครับอัปเดตมาในเพจ Garena Free Fire Thailand ล่าสุดก็จะเป็นตรงนี้โพสต์นี้นี่เลยนะครับเป็นชุดนี้จัดให้ตามคำขอครับผมอ่านดีๆนะแฟชั่นใหม่ในโกรอยัลนะครับในโกรอยัลก็หมายความว่าอยู่ในตู้โกตัวนี้จะมาแทนชุดนี้เหลืออีกสามสิบสี่ชั่วโมงสรุปว่าตู้นี้เนี่ยไม่ได้บั๊กนะครับไม่ได้บั๊กนะนะครับเพียงแค่เขาจะเปลี่ยนชุดนะครับเขาจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้เข้ามานี่เป็นชุดนี้ นะครับเป็นชุด ไนบลูมสเลเยอร์นะครับพี่อ่านถูกไหมวะ ไนบลูมสเลเยอร์เป็นชุดนี้เลยนะบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเท่นะครับเห็นไหมเขาเขาขึ้นแคปชั่นเลยนะครับผมว่าขอมาเยอะขอมาเยอะดีนักนะครับก็จัดให้ไปเลยดีครับก่อนหน้านี้เป็นชุดของผู้หญิงนะครับ ครั้งนี้อ๋อถึงชุดของผู้ชายนะครับผมแค่ทรงผมเปลี่ยนก็เท่บาดใจไปครึ่งอ๋อเข้าใจแล้วก่อนหน้านี้เป็นชุดผู้หญิงก็จะอยู่ในส่วนตู้นี้ อ่าตู้ Diamond Royal นะครับเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เห็นไหมนะครับส่วนที่จะเข้ามาในตู้โกก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับชุดผู้ชายเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับแยกออกเป็นนะครับผมหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนก็จะมีเสื้อผ้านะครับเอ้ยมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้าแล้วก็มีทรงผมมันเองนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับผมนี่เป็นไง อ่าไนท์บลูมสเลเยอร์นั่นเองนะครับชื่อเต็มๆนะครับโอ้โหเท่จัดๆบอกเลยว่าเท่จัดๆดูดิอันนี้เป็นเสื้อนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่เป็นกางเกงนะครับโอ้โหเป็นไงแล้วก็จะมีรองเท้านะครับพื้นสีม่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับอ่าดูชุดผู้ชายใหม่นะครับนี่ทรงผมอย่างเท่ดูดิ นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับที่จะเป็นชุดฟรีนะครับในตู้โกโรยันนั่นเองนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพาไปฟังเสียง GM ต่อดีกว่านะครับที่พี่ส่งดาวไปถาม GM ถามว่าอะไรนะครับนี่เลยนะพี่ก็ส่งดาวไปถามตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะก็คือพี่ถามว่า GM ครับตู้โกที่เหลือสามวันก่อนหน้านี้มันเหลือสามวันใช่ไหม นะครับถ้าหมดจะเปลี่ยนตู้เป็นชุด ไนท์บลูมสเลเยอร์ ใช่ไหมครับอ่าพี่ถามไปประมาณนี้ทีนี้มาฟัง GM ตอบว่า GM จะตอบว่าอะไรนะครับผม
ตู้โกเหลือสามวันเปลี่ยนเป็นชุดไนท์บลูมสเลเยอร์ใช่ไหมชุดเปลี่ยนชุดอะไรไม่รู้อะ เขาประกาศแล้วอะชุดสีม่วงๆอะไม่รู้ชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
ตามนั้นครับผมชุดนี้เลยนี่ครับนี่ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับชุดสีม่วงๆนะครับนี่ตามนี้นะครับใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมชุดนี้ตามที่เขาบอกแฟชั่นใหม่ในตู้โกรอยัลเลยนะครับเป็นชุดฟรีแน่นอนสำหรับชุดผู้ชายนะครับสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมสำหรับชุดฟรีนะครับสำหรับชุดบลูมไนท์นะครับเอ้ยไนท์บลูมสเลเยอร์นะครับไนท์บลูมสเลเยอร์เป็นชุดฟรีจะอัปเดตเข้ามาในตู้โกอีก นับถอยหลังได้เลยสามสิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับสามสิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้มีข่าวดีนะครับผมสำหรับด่านใหม่จะอัปเดตเข้ามาวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับสำหรับ rank โหมดวางระเบิดนั่นเองนะครับอัปเดตมาวันพรุ่งนี้นั่นเองเดี๋ยวพี่จะรีวิวทั้งใน TikTok ทั้ง stream นะครับ stream ใน TikTok stream โอ้น่าจะ stream สามช่องทางแล้วก็อัปเดตในส่วน Facebook YouTube อะไรต่างๆนานาพี่อัปเดตหมดทุกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับโหมดวางระเบิดโหมดใหม่นั่นเองนะครับก็รอกันได้เลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งสำหรับกิจกรรม top up นะครับพี่ลืมบอกเลยสำหรับกิจกรรม top up รับ skin ปืนนะครับก็จะเป็น อ่า skin ปืนกอซ่านั่นเองนะครับนี่นะครับเติมครบเท่าไหร่เอ่ยเติมครบสามเก้าเก้านะครับก็คือรับไปเลยในส่วนนี้นะครับผมส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรม ดี แท็ก นะครับอัปเดตเข้ามาวันนี้วันที่เก้าแล้วน่าจะหมด น่าจะหมดวันนี้แหละนะครับวันนี้วันที่เก้าน่าจะมาวันที่สิบไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรต้องรอดูนะครับสำหรับกิจกรรม ดี แท็ก นะพี่มาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งรักกันนะครับในส่วนนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ